นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เพื่ออะไรอะเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ
ผมเองเนี่ย มากราบที่นี่เนี่ย ตั้งแต่จำฟาร์มได้เนี่ยสวนพุทธมณฑลเนี่ยเพิ่งเริ่มที่จะปลูกต้นไม้เล็กๆเมื่อปี
ครับ
2000 รู้สึกจะ 507 หรือ
อืม
508 แล้วผมก็มาได้ธรรมะที่นี่ได้ธรรมะที่นี่โดยการ เดินทักษิณา
อืม
การเดินเนี่ยมันก็เหมือนทำสมาธิไปด้วยเขาเรียกเดินจงกรมหรือเดิน
ครับ
เขาเรียกเดินสมาธิก็ได้เดิน กรรมฐานก็ได้เดินวิปัสสนาก็ได้การเดินจิตมันจะนิ่ง คราวนี้การเดินเนี่ยผมทักษิณาผมก็ดู แล้วแลเห็นพระอาทิตย์ ในพื้นที่เราเดินอยู่เนี่ย เป็นดวงที่สองก็เลยเริ่มมองตามคราวนี้การมองตามเนี่ยบางครั้งไม่มีสติได้แต่มองตาม ผลปรากฏว่าพระอาทิตย์เนี่ยไปหลุดตรงที่กำแพง
อืม
เรามัวแต่มองพระอาทิตย์ ก็ไปชนกำแพง
ครับ
พอชนกำแพงปุ๊บก็มีสติขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่สิ ถ้าเราเดินตามพระอาทิตย์เดินตามแสงเนี่ย ถ้าพบทางตันเราก็ไม่รู้
อืม
เพราะนั้นเอาใหม่ผมก็เดินเดินใหม่แต่เท่านี้มีสติแล้วพอแสงมันจะรับมันจะเข้าหากำแพงผมก็เดินเลี่ยง
โค้ง
เลี่ยงคราวนี้พอเลี่ยงไปเสร็จมันเกิด ความรู้สึกขึ้นมาอีกว่าเฮ้ย ทำไมเมื่อกี้เราร้อนแต่ตอนนี้มันทำไมมีลมเย็น
ครับ อืม
ก็เลยพิจารณา อ๋อ ตอนที่เราร้อนเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเราเดินอยู่ข้างหน้าซึ่งมีพระอาทิตย์มีแดดอันร้อนแรงถ้าเปรียบเสมือนการดำเนินชีวิตตอนที่เราโดนแสงแดดเนี่ยมันเหมือนชีวิตที่เรา กำลังมีปัญหา ร้อนรุ่มต่อสู้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างทรมานมากกับการที่เราจะเดินให้มันครบรอบเนี่ย เสร็จแล้วพอระหว่างที่เดินพ้นพระอาทิตย์เป็นด้านข้างด้านหลังเนี่ย เราก็มานึกถึงตอนว่า เฮ้ยช่วงที่มันผ่านไปเนี่ย ชีวิตที่ร้อนรุ่ม ที่ทรมาน มันกลับ เริ่มมีความสงบ
อืม
เริ่มกลับมีความสุข และยิ่งโดนตอนโดนสายลม โอ้อันนั้นก็คือความสดชื่นคือความสุขที่แท้จริง
อืม
แต่ในระหว่างเดียวกันก็กลับมาเจอร้อนอีก
อืม
เราก็มามองชีวิตว่าอ๋อที่มันเจอร้อน เจอเย็น เจอความสุขเจอความทุกข์เนี่ยมันเป็นเพราะ การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ที่มันต้อง ผ่านพ้นเหมือนเข็มนาฬิกา เช้าขึ้นมาตกเย็นดับไป เช้าขึ้นมาตกเย็นดับไปเหมือนชีวิตที่กำลังเจริญรุ่งเรือง
ครับ
สุดท้าย พอโดนความร้อนมันเริ่มตกเริ่มต่ำเริ่มลำบากเริ่มทรมานเราทนไหวไหม ทนไหวถ้าเรายังดำเนินชีวิตอยู่มันก็ผ่านพ้น
ครับ
มันก็เลยมองอ๋อชีวิตมนุษย์เนี่ยมันก็คล้ายๆกับสิ่งที่เราเดินทักษิณารอบองค์ท่านเนี่ยนะมันมีทั้งร้อนมันมีทั้งเย็น
ครับ
มันมีทั้งสุขและมันมีทั้งทุกข์
นี่มองย้อนกลับไปชีวิตของพี่เป้าเองนี่เป็นแบบนี้เลยไหมครับ
แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย เพราะว่าเมื่อสมัยที่เราเริ่มบุกเบิกเริ่มเติบโตเริ่มต่อสู้กับชีวิตมันเหมือนที่เราเจอพระอาทิตย์อันร้อนแรง แล้วเราคิดไม่เป็น จนกระทั่ง ไปพบทางตันนะซึ่งเราก็ยังจะตามพระอาทิตย์อยู่นั่นแหละ พอมีสติปั๊บเราไม่เดินตามพระอาทิตย์ละ เราเดินตามวิถีที่ฝ่าคือธรรมชาติไม่ฝืน ผลปรากฏว่ามันก็ไปเจอความร่มเย็นไปเจอความสุขตรงเจอสายลม ชีวิตช่วงนั้นรู้สึกดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นพอดีขึ้น มีความรู้สึก อันเนี้ยนะมันเป็นธรรมชาติจริงๆที่มัน มีดีมันมีดีมันมีทุกข์มีสุขมันมีคู่กันตลอดเพราะชีวิตเนี่ยมันวนเวียนเหมือนเข็มนาฬิกา ช่วงสูงสุดก็เหมือนตอนเข็มที่ขึ้นไปเลข 12ช่วงต่ำสุดมันก็เหมือนลงไปเลข6เราจะทนไหวไหม
ครับ นอกจากจะไปปฏิบัติธรรมที่พุทธมณฑลแล้วนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็จะตระเวนขับรถมายังวัด ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อย่างวันนี้ก็มาที่จังหวัดนครปฐมมาที่องค์พระปฐมเจดีย์ครับ
ผมใช้คำว่าแสวงนะ ตะเวนเนี่ยคำว่าตะเวนเนี่ยคือแสวง แทนที่เราจะอยู่กับที่เนี่ย มันเหมือนการเป็นรอเวลา รอเวลาตาย มนุษย์เนี่ยตายได้ทุกวินาที มันตายทุกวินาทีเราจะมารออะไรแสวงหาบุญเนี่ยการแสวงหาเนี่ยหมายถึงเราเดินทางไป ผมใช้คำว่าจะเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตผมแล้วตอนนี้คือผมว่างไม่ได้ผมว่างผมจะไป
ครับทำไมเราไม่อยู่นิ่งๆในการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือแสวงบุญเอง
ก็ถามว่าได้ไหมได้ครับได้แต่เท่ากับเรารอตาย
มันต่างกันยังไงครับกับการไปกับรอ
การไปเราได้ครับเราได้พิจารณา เราได้ไปเห็น แต่อยู่กับที่เนี่ยเราพิจารณาก็ต้นไม้เราก็รู้ว่าต้นไม้ เราก็รู้แค่นี้เองฮะรู้แค่นี้แต่การเดินทางระหว่างเราเดินทางเราเห็นนั่นเห็นนี่เห็นนั่นเนี่ยคือการพิจารณาทั้งหมด พิจารณาเสร็จแล้วเราก็มาใช้สติใช้ปัญญามอง มันจะเกิดธรรม
แต่ทำไมไม่เลือกเอาเวลาพวกนั้นไปทำอย่างอื่น หารายได้เลี้ยงชีพ
หาเงินเลี้ยงชีพเนี่ยต้องหา แต่หาแบบพอเพียงไม่ได้หาแบบประมาท ไม่ได้หาแบบความโลภถามมนุษย์เนี่ย กินก็แค่อิ่ม ถามว่าอิ่มมื้อหนึ่งเท่าไหร่ก็อยู่ที่เราอย่างมื้อ500,000ก็ได้ มื้อหนึ่ง5 บาทก็ได้ แต่มนุษย์เนี่ย คำว่าพอเนี่ยไม่มีแต่ปัจจุบันเนี่ยผมพอเพราะผมพอผมก็เลยมีความรู้ว่าการหาเงินต้องหาเพื่ออะไรเพื่อมาเลี้ยงชีพหาเท่าไหร่10 บาท20 บาท30 บาท50 บาท100หรือ200 1,000ไม่รู้ได้แล้วนิ่งจำศีล ปฏิบัติธรรม
ธรรมะเข้ามาในชีวิตของพี่เป้าตั้งแต่เมื่อไหร่
เข้ามาตอนที่เราช้ำที่สุดคือเจ็บที่สุดเหนื่อยที่สุดท้อใจมากที่สุด
ช่วงนั้นมันขนาดไหนครับความที่สุดของพี่นี่
ทำไมเรามีทุกอย่างชื่อเสียงมี หน้าที่การงานมีทุกอย่างทำไมชีวิตมันต้องอับปางขนาดนี้ อับปางที่น้อยใจที่สุดก็คือทำไมไม่มีงานทำทีนี้ก็ทำงานกันโครมโครมเขาก็เปิดหนังเปิดละครกันแล้วก็เป็นหนังบูหนังแอคชั่นซึ่งในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าอย่างน้อยผมก็คือตำนานน่ะ
อืม
ทำไมเขาไม่มองเราเลยหรือว่าเขาเห็นว่าเราแก่แล้วหมดยุคหมดสมัยนั่นแหละคือความน้อยเนื้อต่ำใจ ก็ไม่รู้จะพึ่งอะไรละ
นี่แสดงว่าเมื่อก่อนช่วงที่เฟื่องฟูสุดๆนี้ไม่ได้สนใจเรื่องธรรมะเลย
โอ้ ผมก็คือลูกผู้ชายที่
อืม
มันห้าวๆนะขนาดหมามองหน้ายังเตะหมาอะไรเงี้ยซึ่งมันเลวมากเลว
ครับ นี่ถ้าไม่เจอจะเป็นยังไงครับทุกวันนี้
โอ้โหนรกนรกครับ
อืม
ที่นรกเพราะอะไรเพราะหนึ่งผมเป็นคนไม่กลัวคน
ครับ
สองในเมื่อหาเงินด้วยความสุจริตไม่ได้ก็คดมันเลยดีกว่า
อืม
ก็มันมีสองทางให้เลือกดีกับเลวในเมื่อดีสุดๆแล้วมันไม่ได้ดี ก็ต้องเลว ถามว่าชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าจิตใจเรา รู้สึก มันดีขึ้น
อืม
จากเป็นคนใจร้อนก็ใจเย็นลง จากเป็นคนโมโหร้ายก็เป็นคนที่โมโหแบบ แป๊บเดียว
ครับ
แป๊บเดียวไม่มีมนุษย์คนไหนรู้หรอกถ้าไม่มีบทเรียน
อืม
ถ้ามีบทเรียนแล้วก็ยังไม่จำบทเรียนแล้วก็ยังไม่มีสติที่จะคิดแก้ไข มันก็ยังไม่รู้ว่าประมาทคืออะไร มาชาตินี้เนี่ยตอนอายุที่ผมก่อนเข้าโรงเนี่ย ก็คือครึ่งคนมาแล้วเนี่ย ทำไมเพิ่งมาคิดได้ก็ถือว่ายังบุญแล้วนะที่ยังมาคิดได้เสียดายสิทำไมไม่เสียดายเพราะว่าฟาร์มไม่รู้คือฟาร์มที่มันเป็นอวิชชา ถ้าเรารู้เนี่ยเราก็คงไม่ทะเลาะกับใครถ้าเรารู้ก็คงไม่ไปแย่งชิงดีชิงเด่นกับใครไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ทำร้ายใคร คำว่าปรปักษ์ก็คงไม่มี